การบันทึกบัญชีไม่ยากเราเน้นหนูในฐานะที่เป็นคนจ่ายเนาะอ่าเริ่มต้นข้อที่หนึ่งก่อนเนาะ ไปกันช้าๆนะคะ บริษัทสยามไทยแลนด์จำกัดนะคะมีรายการเกี่ยวกับภาษีหักหน้าที่จ่ายระหว่างปีพศดังต่อไปนี้นะคะมีรายการอยู่แค่ไม่กี่รายการเนาะอ่าเรามาดูกันนะคะเริ่มต้นตุลาคมวันที่หนึ่งค่ะ จ่ายเงินเดือนให้พนักงาน สามแสน บาทหักภาษีณที่จ่ายไว้ ห้าพัน บาทอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจ่ายเงินเดือนซึ่งผู้รับก็เป็นบุคคลธรรมดาเป็นพนักงานนะคะเงินได้ก็คือมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งผู้จ่ายสยามไทยแลนด์คุณน่ามีหน้าที่หักเขาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นจ่ายอะไรค่ะหนูหนูเขียนหัวรายวันด้วยนะจ่ายอะไรบันทึกค่าใช้จ่ายตัวนั้นนะคะค่ะเริ่มต้นตุลาคมวันที่หนึ่งกัน จ่ายอะไรจ่ายเงินเดือนถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเดบิตด้วยเงินเดือนอ่าเราก็เดบิตเงินเดือนไปทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะจ่ายเงินเดือน สามแสน บาทแสดงว่าเดบิตเงินเดือนที่ สามแสน บาทค่ะ บันทึกลงไป นะคะ ต่อไปภาษีหักหน้าที่จ่ายเราบอกแล้วมันคือหมวดสองอยู่ด้านเครดิตอันนี้โจทย์ใจดีมากเลยค่ะบอกภาษีหักหน้าที่จ่ายมาให้เราแล้วว่าอยู่ที่เท่าไหร่คะ ห้าพัน บาท นะคะหนูก็เครดิตภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่ ห้าพัน บาทได้เลย นะคะ จากนั้นเอาเครื่องคิดเลขมากดกันนะคะส่วนที่เหลือเราก็เครดิตด้วยเงินสดค่ะ เครดิตด้วยเงินสดค่ะ นะคะ เงินสดเกิดขึ้นเท่าไหร่อ่ะหนูก็เอาสามแสนเอาเครื่องคิดเลขมาเนาะเครื่องคิดเลขมาเนาะอ่ะ เอาสามแสนตั้งเอายอดสามแสนตั้งนะคะตัวนี้เนาะลบออกจากห้าพัน อ่า เพราะนั้นเงินสดเหลือเท่าไหร่คำตอบก็คือเหลืออยู่ที่สองแสน เก้าหมื่นห้าพัน โอเคนะคะสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่า จากนั้นเราก็มาอธิบายรายการกันว่าจ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะคะทีนี้การจ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะคะมันมีเวลาที่นำส่งให้สรรพากรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แยกออกมาจาก เอ่อแบบต่างๆนะคะเพราะนั้นการนำส่งภาษีให้สรรพากรเกี่ยวข้องกับเงินเดือนพนักงานนะคะมันจะมีเอกสารตัวหนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องมีการยื่นแบบภงดหนึ่ง นะคะเป็นภงดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนโดยเฉพาะนะคะหนูโน้ตไว้ด้วยวงเล็บไว้ด้วยว่าอ๋อบริษัทต้องยื่นแบบภงดหนึ่งนะคะ อ่ะโอเค ลองดูนะ รายการนี้สรุปว่าจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน สามแสน หักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าพัน นะคะเราก็จะเดบิตเงินเดือน สามแสน เครดิตภาษีหักหน้าที่จ่าย ห้าพัน แล้วก็เครดิตเงินสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน โอเคนะอ่า ได้แล้วนะรายการวันที่หนึ่งตุลา บันทึกลงไปในเอกสารได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อ เราไปกันช้าๆเนาะ มาดูต่อวันที่ห้าค่ะ วันที่ห้า จ่ายเงินเดือนไปแล้ว วันที่ห้าเราจ่ายค่าโฆษณาให้บริษัทเก่งโฆษณา นะคะ ตามที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ มีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และมีภาษีหักณที่จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด จำได้ไหมคะ ค่าโฆษณา กฎหมายกำหนดไว้กี่เปอร์เซ็นต์คะ อยู่ที่
สอง
อ่า สองเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นหนูโน้ตไว้เลยว่าค่าโฆษณาจะถูกหักไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาบันทึกบัญชีกันเนาะ การบันทึกบัญชีของเรา ก็เริ่มต้นเลย วันที่ ห้า โอเค จ่ายตัวไหนจ่ายค่าอะไร บันทึกค่านั้น เพราะฉะนั้นหนูเดบิตด้วย
ค่ะ
ค่าโฆษณา โอเค จ่ายเท่าไหร่ล่ะ แสนห้า บันทึกแสนห้านะคะ อ่า จากนั้นมันมีภาษีอะไรนะ มูลค่าเพิ่มถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นหนูเดบิตด้วยภาษีซื้อเข้าไป นี้ภาษีซื้ออย่างที่เรารู้ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเราจัดเก็บในอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม แวต แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นอ่ะทุกคนเราดูนะ วงเล็บนะคะ จับแสนห้าตั้ง เอาแสนห้าตั้ง อ่ะคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป อ่า ไหนเราซื้อได้ภาษีซื้อเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยนะคะ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย โอเคนะ อ่า นี่คือเดบิตนะคะ ด้วยค่าใช้จ่ายรวมทั้ง แวต ด้วย จากนั้นเราจะหักภาษีณที่จ่ายแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นภาษีหักณที่จ่าย อย่างที่บอกว่าอยู่ด้านเครดิต เวลาเราคิดภาษีหักณที่จ่าย หนูจะคิดจากยอดไหน คำตอบคือต้องให้คิดจากยอดค่าใช้จ่าย นั่นก็คือยอดค่าโฆษณาอยู่ที่เท่าไหร่คะ แสนห้านะคะ คิด สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเครดิตภาษีหักณที่จ่ายนะคะ วงเล็บไว้เลยนะ จับแสนห้าตั้งคูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องคิดจากยอดแสนห้านะคะ ยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไม่เอาแวตมานะคะ อ่า ภาษีหักณที่จ่าย แสนห้าคูณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กดเครื่องคิดเลขกัน แสนห้าคูณ สองเปอร์เซ็นต์ คำตอบก็คืออยู่ที่ สามพัน อ่า โอเคนะ ได้แล้วนะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเครดิตด้วยเงินสด อ่า เงินสดมาจากไหนก็คืออย่างที่รู้เนาะ เดบิตเครดิตต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเงินสดมาจากไหนให้หนูเอา เอาแสนห้าตั้งก่อนเนาะ ไปบวกด้วยหมื่นกับห้าร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้มาลบออกด้วยยอดหักณที่จ่ายอยู่ที่ สามพัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี อ่า อะไรล่ะ เงินสดนะคะก็คือยอดผลต่างที่เกิดขึ้นนะคะคือส่วนที่เหลือเพราะนั้นเกิดเงินสดเกิดขึ้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กับห้าร้อย ได้ไหมลองลองลองคิดเลขตามด้วยนะจ๊ะเด็กๆจ๋า อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายรายการกันการอธิบายรายการนะไม่ใช่การบันทึกบัญชีการอธิบายรายการคือเป็นการเหมือนลอกโจทย์ลงมาเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าฉันจ่ายอะไรไปบ้างนะคะ อ่าทีนี้นิดหนึ่งการจ่ายค่าโฆษณาตรงนี้คุณหักเขาไว้แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วบริษัทเราจะยื่นแบบอะไรให้อะคะ เราดูเนาะ เราจ่ายเป็นบริษัทจ่ายให้ใครจ่ายให้บริษัทเก่งโฆษณาจำกัดซึ่งบริษัทเก่งโฆษณาจำกัดเป็นนิติบุคคล
บุคคล
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าเฮ้ยถ้าเป็นนิติบุคคล เวลายื่นแบบบริษัทเราจะต้องยื่นแบบภงดอะไรคะเนี่ยภงด ห้าสามถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราอธิบายรายการไปนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเราจ่ายค่าโฆษณานะคะเดี๋ยว พอยื่นแบบเราก็จะยื่นแบบภงด ห้าสามนะคะ เป็นต้น อันนี้ก็เป็นวันที่ห้าอ่าลองบันทึกดูนะ ได้นะ ต่อไปค่ะต่อไปมาดูวันที่สิบห้ากันต่อเนาะทันกันอยู่นะคะเด็กๆค่ะ วันที่สิบห้าอ่ามาดู นะคะวันที่สิบห้าเราบอกอย่างนี้ค่ะ อ่าจ่ายค่าสอบบัญชีให้นางสาวฟ้าใส หนึ่งหมื่นบาท นะคะหักภาษีณที่จ่ายตามที่กำหนดอ่า ค่าสอบบัญชีนะคะ อ่าหนูเอ้ยเลขที่ยี่สิบเจ็ดอะไรคะลูกหนูปิดไมค์ให้อาจารย์สาหน่อย นะคะ ปิดไมค์เป็นไหมลูกเห็นตัวลูกศรที่เป็นไมค์ไหมคะลูก นะคะปิดไมค์นิดนึงนะ อ่าโอเค ปิดไมค์ให้คุณครูหน่อยนะคะอ่ะจ่ายค่าสอบบัญชีให้นางสาวฟ้าใสหนึ่งหมื่นบาทหักภาษีณที่จ่ายตามที่อะไรคะกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นหลักการเป็นยังไงค่าสอบบัญชีผู้รับเป็นบุคคลธรรมดาแน่นอนค่าสอบบัญชีคือเงินได้ประเภทที่หกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหักภาษีณที่จ่ายเขาไว้นะคะ สำหรับค่าสอบบัญชีนะคะเราถือว่าเป็นวิชาชีพอิสระคือตัวนี้นะคะถามว่าหักกี่เปอร์เซ็นต์คำตอบคือหักอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะเราก็คำนวณเลยเรามาบันทึกกัน วันที่สิบห้า จ่ายค่าอะไรบันทึกค่าตัวนั้นเพราะฉะนั้นเราจ่ายค่าอะไรคะค่าโฆษณาหนูก็จะเดบิตด้วยค่าโฆษณา เอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษอาจารย์สาดูโจทย์ผิดจ่ายค่าสอบบัญชีต้องไหมเราก็จะเดบิตด้วยค่าสอบบัญชี นะคะซึ่ง มีหนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นบาทนะคะ จากนั้นค่ะมันไม่มีแวตก็ข้ามไปเลยหนูก็ไปเครดิตด้วยภาษีหักนะที่จ่ายซึ่งเรารู้ละกฎหมายกำหนดไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอา หนึ่งหมื่น ตั้งคูณ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นตั้งคูณสามเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาหนึ่งหมื่นตั้งคูณสามเปอร์เซ็นต์อ่ะได้เท่าไหร่คะสามร้อยอ่ะตัวเลขง่ายๆสามร้อยนะคะ ที่เหลือจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตด้วยอะไรคะเงินสด นะคะเครดิตด้วยเงินสด นะคะอยู่ที่ยอด เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย อ่าทีนี้เรามาดูกันเอ๊ะ ผู้รับเป็นบุคคลธรรมดาจำได้ไหมถ้าผู้รับเป็นบุคคลธรรมดาเวลายื่นแบบกิจการต้องยื่นแบบภงดอะไรคะภงดสามนะคะเพราะฉะนั้นวงเล็บไปด้วยนะคะยื่นแบบภงดสามอธิบายรายการไปว่าเฮ้ยฉันจ่ายค่าสอบบัญชีนะคะ โดยเราจะยื่นแบบภงดสามไปด้วยนะ คือต้องการให้หนูรู้ว่าเอ้ยบันทึกบัญชียังไงหักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่แล้วหน้าที่ที่สำคัญก็คือยื่นแบบให้เป็นนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนในการยื่น นะคะ นี่คือวันที่สิบห้า อ่ะต่อไปนะคะต่อไป มาวันที่เท่าไหร่ดีสามสิบค่ะวันที่สามสิบนะคะเราจ่ายค่าเช่าสำนักงานให้นายเอกนนท์เนาะจำนวนเท่าไหร่คะสามหมื่นบาทนะคะหักหน้าที่จ่ายตามที่กฎหมายกำหนดอ่ามาดูค่าเช่ากันนิดนึง ค่าเช่ากฎหมายกำหนดไว้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ไปดูซิ
เป็น
ค่าเช่าอ่าจำได้ไหมค่าเช่าอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเดบิตด้วย ค่าเช่านะคะ จ่ายเท่าไหร่นะเราจ่ายไปสามหมื่นอ่ะก็เดบิตค่าเช่าสามหมื่น เครดิตภาษีหักหน้าที่จ่ายก็เอาสามหมื่นตั้งคูณห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นตั้งคูณห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะคิดเลขสามหมื่นคูณห้าเปอร์เซ็นต์ คำตอบที่ได้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท นะคะ โอเค ที่เหลือทำอะไรจ่ายเงินสดไงคะเพราะฉะนั้นเงินสดเหลือเท่าไหร่ก็จับสามหมื่นเนาะสามหมื่นไปลบออกตัวนี้ลบพันห้า สามหมื่นลบพันห้านะคะ เด็กๆเด็กๆเห็นหน้าจอที่คุณนำเสนอไหมคะ เห็นหน้าจอที่เป็นตัว Excel อยู่เนาะ ใช่ไหมคะเด็กๆ เห็นไหมอ่ะ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
โอเคโอเค อ่าโอเคเครดิตเงินสดก็จับสามหมื่นลบออกพันห้าอ่าสามหมื่นลบพันห้า อยู่ที่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะบันทึกอธิบายรายการกันนะคะ ค่าเช่าจ่ายให้นายกนนแสดงว่าอันนี้เป็นบุคคลธรรมดาอ่ารู้ละถ้าเป็นบุคคลธรรมดายื่นแบบอะไรคะพงดอะไรคะสามนะคะก็อธิบายไปว่าจ่ายค่าเช่าให้ในค่าเช่าสำนักงานนะคะยื่นแบบพงดสาม โอเคค่ะ ได้แล้วนะ ต่อไปค่ะมาดูกันวันสุดท้าย พฤศจิกายนอ่าบริษัทยื่นแบบพร้อมนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายให้กรมสรรพากรนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องมีการสรุปทุกๆสิ้นเดือนเนาะว่าภาษีหักหน้าที่เราก็หักเลยแล้วเราก็จะต้องนำส่งให้สรรพากรไม่เกินวันที่เจ็ดของเดือนถัดไปนั่นก็คือพฤศจิกายนวันที่เจ็ดนั่นเองทีนี้ไอ้ที่เราจะนำส่งเนี่ยนำส่งเนี่ยคือเท่าไหร่ดูเนาะ ให้หนูดูภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งหมดที่เราบันทึกไว้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวนี้ เราอาก้นเครื่องคิดเลขกดตามนะตัวแรกอยู่ที่เท่าไหร่ลูก ห้าพันเอาห้าพันตั้งไว้ก่อน ตัวต่อไปวันที่ห้ามาอีกสามพันอ่าบวกเพิ่มเข้าไปเลยสามพัน ตัวถัดไปอยู่ที่อีกเท่าไหร่คะสามร้อยบวกเพิ่มเข้าไปสามร้อย นะคะและสุดท้ายค่ะมีวันที่สามสิบอีกพันห้าบวกเข้าไปอีกพันห้านะคะ อ่าได้ละได้เท่าไหร่คะไหนเรามีใครตอบให้ฟังซิได้เท่าไหร่ลูก บวกกันแล้วได้เท่าไหร่
เก้าพันแปดร้อย
ค่ะโอเคได้ค่ะได้ เก้าพันแปดร้อย นะคะเพราะฉะนั้นอ่าเรานำส่งกันจากเดิมที่มันอยู่เครดิตปุ๊บที่เป็นหนี้สินนะคะเรานำส่งให้สรรพากรเราล้างหนี้สินตัวนี้ออกหนูจะเดบิตด้วยภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยยอด เก้าพันแปดร้อย แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด ที่ยอด เก้าพันแปดร้อย ตัวนี้นะคะบันทึกไป แล้วก็นำส่งภาษีให้หักหน้าที่จ่ายให้สรรพากรไป โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ภาษีหัก ณ ที่จ่ายเราจะต้องนำส่งทั้งเนี้ยนะคะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย เนาะทีนี้ใน เก้าพันแปดร้อย ตรงนี้ที่นำส่งเนี่ยแบบที่เราใช้นำส่งเนี่ยมันต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์สาต้องการให้หนูต่อท้ายรายวันหนูเลยนะเขียนต่อว่าแบบนำส่ง เราสรุปกันว่าแบบที่เรานำส่งนั้นคือแบบอะไร นะคะเริ่มต้นที่ตัวนี้อ่ะเขียนตามนะ เริ่มต้นที่พงดหนึ่งก่อนพงดหนึ่งพงดหนึ่งแบบที่เรานำส่งอ่ะมาดูกันพงดหนึ่งเนี่ยเราหักเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบที่เรานำส่งเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวเงินเดือนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นภาษีหักหน้าที่จ่ายที่เราจะต้องยื่นแบบพงดหนึ่งก็มีอยู่ที่ ห้าพัน นะคะก็ใส่ลงไป ห้าพัน นะ ต่อไปอ่ะมาดูอีกหนึ่งแบบพงดสามค่ะผู้รับเป็นบุคคลธรรมดาจำได้ไหมเคสนี้เนาะ อ่าเพราะนั้นในแบบพงดสามจะต้องมียอดที่นำส่งเท่าไหร่นะคะยอดนำส่งของแบบพงดสามอ่าตัวนี้ ค่าสอบบัญชีก็มีอยู่ละตัวแรก สามพัน นะคะ แล้วก็มีค่าเช่านะคะที่เราต้องยื่นแบบพงดสามอีก หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ อ่ามีสองตัวนะคะเพราะฉะนั้นพงดสามได้มาจาก หนึ่งพันห้าร้อย บวกสามร้อยเนาะเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ สุดท้ายค่ะเรายื่นแบบพงดห้าสาม นะคะแบบพงดห้าสามอ่าเราหักเขาไว้ก็มีเรื่องของการจ่ายค่าโฆษณาให้บริษัทเก่งโฆษณานะคะเพราะฉะนั้นในแบบพงด ห้าสาม ก็จะมียอดแรกคือ สามพัน อ่ามียอดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นพงดห้าสามเราก็ยื่นแบบอยู่ที่ สามพัน นะคะทีนี้ในแต่ละแบบอ่ะลองจับรวมกันก่อน ห้าพัน บวก หนึ่งพันแปดร้อย บวก สามพัน ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นรวมแล้วก็ต้องคือ เก้าพันแปดร้อย นะคะที่เราได้ยื่นไว้ ที่เราสรุปไว้ตั้งแต่ ว่าเราจะต้องนำส่ง เก้าพันแปดร้อย นะคะสรุปใน เก้าพันแปดร้อย ก็คือพงดหนึ่งเท่ากับ ห้าพัน บาทซึ่งในพงดหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะโชว์ยอดให้เราเห็นว่าเอ้ยพนักงานคนนี้มีเงินได้เท่าไหร่แล้วหักภาษีนะที่จ่ายไว้เท่าไหร่นะคะระบุเป็นรายคนไปเลยนะคะ ส่วนพงดสามกับพงดสามพันแปดร้อยส่วนพงดห้าสามก็ สามพัน นะคะลักษณะของพงดสามกับพงดห้าสามเนี่ยหลักการคล้ายๆกันนะคะอยู่ที่ผู้รับเป็นใครเท่านั้นเองในแบบฟอร์มของพงดสามกับห้าสามเนี่ยก็จะมีใบนำส่งพร้อมใบแนบนะคะซึ่งใบแนบเนี่ยจะมีการระบุเลยว่าเอ้ยไอ้พันแปดร้อยบาทเนี่ยเราหักใครไว้บ้างมีสองคนนะอย่างเงี้ยค่ะคนแรกพันห้าคนที่สองสามร้อยรวมยอดที่นำส่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ระบุไว้เลยว่ายอดที่เราหักไว้คือค่าสอบบัญชีนะค่าเช่านะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนภงดสามซึ่งเราหักเขาไว้ก็จะเป็นแบบที่จะโชว์ไว้เลยว่าอ้าเราหักค่าโฆษณาไว้นะของบริษัทเก่งโฆษณาไว้นะซึ่งยอดหักเราหักไว้ สามพัน แล้วเราก็นำส่งโดยใช้แบบภงดห้าสาม นะคะอันนี้ก็คือแบบฟอร์มที่เราจะต้องเรียนรู้แต่